จ้าเอพี่น้องสบายดีเด้อทุกคู่ทุกคนสบายดี พวกเล่ร่อน พวกอนาถาพี่น้อง พวกเล่ร่อนอนาถามาแล้ว ไปบ้านนั้นแล้วก็โผล่บ้านนี้ ไปบ้านนี้แล้วก็โผล่บ้านนั้น พวกไม่มีญาติไม่มีพี่น้อง มีก็เหมือนไม่มีบอกพี่น้อง แบบนั้นบอก คนคอมเมนต์บอกไปเองอะ <laughs> คิดไปเองพี่น้อง อืม ไปบ้านเขาก็ไปนั่งกินข้าวบ้านเขา เออทำเหมือนบ้านตัวเอง ไม่รู้จักละอายแก่ใจ ทั้งผัวทั้งเมีย ข้าวหลังรู้ว่ามันจะมาเอากล่องข้าวไปแอบไปซ่อนไว้นะ เดี๋ยวมันกับผัวขาเป๋มันมานั่งกินข้าวจนหมด ว่าสั้นพี่น้อง อืม ไปมาไปหาแม่ก็ไปกินข้าวบ้านแม่ อืม ไปบ้านน้องก็ไปกินข้าวบ้านน้อง พวกไม่มีจะแดก พวกไม่มีที่ซุกหัวนอน พวกอนาถาว่าสั้นซะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วก็ไปแย่งเขาถ่ายคลิป แย่งแม่ถ่ายคลิป แย่งน้องถ่ายคลิป คนอื่นน่ะเลยไม่ได้ถ่ายเลย อืมพอเขาถ่ายมันก็แหกปาก เสียงดัง โวยวาย ว่าสั้นซะพี่น้องเอ้ย แล้วมันเป็นอย่างไรคะเนี่ย ได้ยอดวิวหลายหลายเนาะไปถ่ายคลิปมองหันมองนี่ ยอดวิวถล่มทลายพี่น้อง เป็นแสนแสนวิวไปได้พี่น้องเอ้ยไปแย่งกับเจ้าถ่ายคลิปมา อืม ยอดวิวหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ได้เงินหลายหลายพี่น้องเอ้ยอืม กินแต่นี่ห้าชาติหน้าเขาบ่เบิดเงินจาก YouTube นี่ได้หลายหลาย อืม โคตรละไปแหกปากว่าซั่นแหกปากเขาก็บ่ได้ด่าโตหรอวะ อืมข่อยบ่ได้ด่าเจ้าหรอวะนาง ถึงข่อยสิไปนั่งแหกปากข่อยบ่ได้ข่อยเป็นคนเสียงดังแบบนี้ดิมันสิเกี่ยวหยังแหกปากบ่แหกปากเออถ้าข่อยแหกปากด่าเจ้าด่าพ่อด่าแม่เจ้าก็ว่าไปอย่างข่อยบ่ได้ด่าเจ้าได้นาง มีแต่เจ้าได้มาเขียนคอมเมนต์เว้าถึงข่อย จักผู้ใดขึ้นฮอดผู้ใดกันแน่จักผู้ใดสนใจชีวิตผู้ใดกันแน่เอาไปเอามา อืมข่อยเว้าข่อยก็เว้าตามของข่อยข่อยบ่ได้ไปแหกปากด่าเจ้า อืม คนเฮาอยู่นำกันมันก็ต้องถ่ายคลิปผู้หนึ่งถ่ายคลิปผู้หนึ่งเว้า ไปธรรมชาติบ่ได้คิดหยังหลายบ่ได้คิดว่าเออในการกูเว้าหยังไปนี่ คนอื่นเขาจะคิดว่ากูนิสัยบ่ดีบ่บ่ได้บ่เป็นแบบนั้นได้แล้วแต่สิคิด เพราะว่าเสแสร้งบ่เป็นบ่มักเสแสร้งเป็นอยู่นอกจอหน้าจอนั่นก็แบบนั้น เด้อ การเสแสร้งน่ะมันอึดอัด เวลาคนเขาหูทีหลังว่าเออหน้ากล้องมึงพูดจาหวานเนาะพอลับหลังกล้องโอ้โห เออบ่เอาแบบนั้นกูบ่มัก กูเป็นคนหน้ากล้องแบบใดหลังกล้องก็แบบนั้นโลด อืมมักกะเบิ่งบ่มักก็เลื่อนผ่าน ไป คนนิสัยบ่คือกัน คนที่นิสัยคือข่อยผู้เขามักข่อยก็มีพี่น้อง มันบ่ได้เกี่ยวหรอกว่าโอ้ คนเขาสิมักแต่อันเบิ่งแต่คนเว้าม่วนเว้าหวานบ่แม่น คนมักคนเว้าบ่ม่วนก็มีคือกัน บางเทื่อคนเว้าบ่ม่วนมันอาจจะมีความจริงใจกว่าคนเว้าหวานกับไผสิฮู้จัก อืม คิดแนวใดก็เว้าแนวนั้น เออ คนเว้าดังมันบ่แม่นว่าคนสิไปแหกปากคำจะแหกปากเอาแหกปากก็ขี้ที่ตัวเองเตียนดิ้นรนเขาไปหาคอมเมนต์ว่าให้เขานะไปสนใจชีวิตคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ เออ เขาสิกินหยังเขาสิอยู่หยังก็สนใจ อืม คำกับอนาถาสองคำกับอนาถาก็สร้างเรื่องของข่อยข่อยบ่มีข่อยก็อยู่แบบอนาถานี่แหละข่อยก็ยอมรับข่อยบ่ได้เถียงนะ อืม ยามมีกินมีเงินซื้อกินดีก็กินไปบ่มีแล้วก็แล้ว เออ คนเรามันก็อยู่ ยามบ่มีมันก็อยู่เพื่อ กินเพื่ออยู่ได้ว่าซั่นซะยามมันมีมันก็จะกินคักอยู่หั่นแหละคนเฮา ตามสถานการณ์การเงินมีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลาย เออ สิว่าจังได๋ซะ มาเฮือนแม่ก็สิเป็นหยังแม่เจ้าของบ่แม่นคนอื่น ถ้าไปเฮือนคนอื่นข้อยเขาสิไปข้อยไปเฮือนแม่น้อยข้อยก็ สาวน้อยบ่หวั่นเห็นบ่ ข้อยก็ไปข้อยก็กินธรรมดาข้อยจะไปนั่งกินตะคุยจักไงก็บ่แม่นแนวนั้นเขาบ่แม่นเฮือนแม่ข้อย เออเราหาพาข้าวมาเฮาก็กินตามมารยาท เออนี่ม่นม่นนี่นะบ่าวเฮ็ดนี่ให้กินนี่กินเฮาก็ต้องกินถ้าบ่กินเขาก็สิว่าเฮารังเกียจเขาบ่กินเขาคนเฮาแบบมุมมองกันไปคนละแบบ
มาถามมารยาท
ตามมารยาทเออเออกินกินกินเราเฮ็ดให้กินปิ้งกบปิ้งเขียดก็กิน อืมจริงๆมันก็บ่ได้อยากหรอกค่ะกินอิ่มว่าซั่นซะ บ่อยากให้กินจนอิ่มพุ่นละพี่น้องว่าพุ่นคนเฮา อืม
กำลังเกี่ยว
กินบ่
เติมที่
เฮ็ดที่แกงหน่อไม้ สิมาเว้าใส่กันเฮ็ดหยัง เกิดเป็นคนบ่มีหยัง ถ้าเฮาอันสลอซ่องหันสลอซ่องนี่มันดีพอตายก็ได้ไปคอมเมนต์ด่าเว้าให้เขา อืมว่าเขาเอ็นไปนั่งแหกปากไปแย่งเขาคนอื่นเขาถ่ายคลิป แต่ต้องผู้ใดแย่งไผแล้วว่าคุณถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายข่อยคือกัน เออ
คนต่างคนกัน
มันก็ต่างคนต่างถ่ายแล้วมีแต่พี่กับน้องกันเองถ้าคนอื่นต้องคนจะไปถ่ายพี่บ้าบ่เออ อดน้อยอดใหญ่ถ่ายสิเป็นหยังเอ่ยน้องกันเอง เออแม่น้อยก็มีกันอยู่แค่นี้ ส่วนหักกันบ่หักกันก็อีกเรื่องนึงอะนะเรื่องพี่กับน้อง
คนนั่นคนค่ะคนใจบ่บอดนะการที่ไปถ่ายกันหลายๆคนมากหน้าหลายตาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงกันน่ะมันเฮ็ดความบันเทิงให้กับคนเบิ่งมีความสุขเดะ
อืม อืม
แต่การที่มาเว้ากันนั่นคือว่า
ว่าแบบนั้นคือแบบว่าบ่อยากให้คบมาสมาค่ม
แม นเป็นคนใจแคบ
เออ
ลำพังที่ให้แต่น้ำมนต์ถ่ายแต่หน้าเลาคนเดียวอะนะความหมาย
อืม
บางที่การถ่ายคนเดียวมันก็มีบ้างเป็นบางโมเมนต์
เออ มันก็มีไทยกับครอบครัวเฮาเองแน่
บางแม่น บางที่เราก็ต้องให้ความสุขคืนกำไรลูกค้าด้วยการไปหาถ่าย คือจั่งเราไปเที่ยวตลาดแบบนี้แหละ คือจั่งเราไปนู่นนี่นั่นเราก็ถ่ายก็คือบ่ถ่ายแต่หน้าเจ้าของคนเดียวน่ะเวลาไปแม่นบ่ล่ะ
ถ้าเกิดบ่ทายก็ว่าอื้อคือบ่เห็นไปหาน้องแล้วช่วงนี้
อืม แม่น
คือบ่เล่นนำกันเออผิดกันแล้วด่ากันแล้วผิดกันแล้ว อืม
คนพวกนี้มันเป็นคนที่เขา
บัดตีราคาไปแบบนั้นได้บัดนี้
ยากของคนได้
เมื่อวานได้ยินคนว่าได้ยินเสียงมันร้องใส่กัน อืม มันทะเลาะกัน มันเลยไม่ได้ไปหากันว่าสั้นซะ อืม
คือเบิ่งเขาสิยากนำมนต์เป็นพิเศษบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ยากนำเขาก็เดือดร้อนเขาก็บ่อยากให้มีคนมาฮักมาแพงเขาก็
อืม อืม คือกันกับผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนอดน้อยแม่น้อย
เออ แม่นเขา
ว่าข่อยนี่อิจฉาเขาได้หาวะ
เขาอยากปิดปิดกั้นว่าซั่นซะ
อืมว่ามันคงจะอันกั้นใจตายแล้ว โอ้โห
อืม
สาธุข่อยแห้งอยากให้อดน้อยมันขายได้ละลาย
บัดพอ บัดพอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาให้นำมนต์มาว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแฮ่งสูนแรงว่าแต่เอาไปคลิปเอาไปด่าเอาไปเว้า
อืม บ่มีไผให้ดอกมันมีคนให้ฮะเราบ่มีคนให้
อืม
พอเห็นคนอื่นได้ก็ตีทำท่าว่ามีคนโอนให้
อา <laughs> ก็คนมันบ่มักเนาะต้องเข้าใจมันก็ล้วนแต่ขี้น้องใส่
อืม เออ พอเห็นคนอื่นได้ก็มันก็อยากได้มั่งเพราะมันไม่ได้แดกของเขา แล้วมันก็ทำท่าว่ามีคนโอนให้มันเหมือนกันว่าสั่น
อืม
อืม มันแสดงละครว่าสข่อย อืม
ก็คือยกตัวอย่างเสื้อผ้าน้องมานะไปเก็บให้คนก็บอกมึงเอาแต่ของหรูๆไปให้เขา
อืม
อืมบัดที่ว่าคันคนอื่นให้อะมึงก็ขอทานเอา
อืม
มันไปแนวนี้เหรอ
คือการขอซื้อข้าวต้มขนมเขาเอิ้นลูกหลานมากินหั่นละเขาบ่ย่องแต่พ่อเขาไปกินของเขาแล้วเขาบอกให้เฮาอืมก็ไปยังเกาะก็เบ้าเมื่อคืนถือกันเขาว่ามันจะให้กูมีเด้อเอ้ยให้มีก่อนเถอะว่าสันจะพาว่าเลยดูจากลักษณะได้มิแต่สิจมลงจมลงว่าสันเนาะจมลงกูก็ไปนั่งขอทานข้างถนนหรอวะเออ กูก็ยังมีปัญญาอยู่อยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ อืมให้มีก่อนเถอะว่าสันโอ้ยแต่กี้กูก็บ่ได้มีหยังดอกสมัยกูเกิดมาแต่กูเป็นบ่าวเป็นสาวผัวกูน่ะกูก็บ่ได้มีหยังคือกัน อืม กูบ่ได้มีหยังคือกัน เออเงินเป็นล้านกูก็ได้จับแล้วที่กูก็บ่ได้มีหยังดอก กูก็ยังมีได้ คนเฮามันก็มีขึ้นมีลง อืมบัดเวลาดวงมันขึ้นซื้อเลขบ่พอสิถือมันก็ถืออืม คนเฮานะเวลาบ่มีก็จะเผาเหยียบ อืม กูก็จำใส่ใจบ่ล่ะเวลากูบ่มีผู้ใดเฮ็ดพฤติกรรมใส่กูแบบใดกูรู้ อืม อย่าให้ถึงข้าวกูแค่นั้นแหละกูสิเว้าเดี๋ยวมันคักๆเบิดคนนะอืม ถ้าเวลาลำกูลำบากนะมีคนเข้าใจกูมีคนช่วยเหลือกูเนี่ยปุ้ยกูยกไว้เป็นเทวดา ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆอืมเพิ่นบ่ถิ่มกูว่าซั่นซะว่าพื้นคนเฮาเวลาเฮาลำบากขอความช่วยเหลือจากคน ยืมพันหนึ่งยืมห้าร้อยก็บ่ได้ บัดเวลาที่เขานี่สิตายแงกแงกแงกเดึกดื่นเที่ยงคืนก่อนก็โอนให้เขา
อ๋อข้อยได้ยินเขานึกว่าเว้าให้ข้อยข้อยก็สิด่าเจ้าในนี่นะ
เออให้มึงเห็นยัง
เพราะว่าข้อยให้เจ้าตลอดเลยข้อยบ่เคยนั่นเจ้า เจ้ายามใดก็ให้ตลอด
แค่นั้นล่ะ มันก็ต้องมีแหละที่มันบ่มีนะ เออ มันบ่ได้ว่ามีแต่ที่กูบ่มีดอกที่มันบ่มีก็คือกัน อืม เอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องที่ไปแกงมาไม่กันอืม เบิ่งผักค้ากับเฮ็ดกระแตดอยู่มึงเนี่ย น้อยก็น้อยแท้ๆมึงเนี่ย สิบเศร้าบาทเด้อนี่
อืมไม่คือน้อยอะนึกว่าผักกระถิน
กำละเศร้าบาทเด้อจ้านี่
ว่าผักกระถิน
น้อยก็น้อยแท้ๆ ไปละ